พี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวหน้าลาวมาก่นจิโป่ม จิโป่มพี่น้องนี่ ขวยจิโป่มสิเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ จิโป่มภาษากลางเอิ้นจิ้งโกร่งบ่เฮ้อ
แม่นบ่ล่ะ
จิ้งโกร่งบ่
<laughs>
นี่ นี่พี่น้อง
หาฮูมันดู
ฮูมันนี่ นี่ เสียขวยมันออก นี่ นี่ ฮูมันเห็นบ่พี่น้องจ๋า นี่ ก่นตามฮูไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินอีสานบ้านนอกพี่น้องจ๋า เบิ่งว่ามันสิเลิกบ่ขวยนี่
เป็นตาได้เมื่อยบ่ติ
ตาได้จกเลิกบ่หั่นเด้ เอ้า บ่ไปสับหรอบ่พี่น้องจ๋า เฮ้อ
ไป คือสิฮอดไวแท้
สิฮอดไวแท้ติ
แล้วเบิ่งฮูยังใหญ่ๆอยู่
มหัศจรรย์บ่เฮ้อติ ทอดแซ่บเลยพี่น้อง คั่วก็แซ่บ ป่นก็แซ่บอีกต่างหาก
ฮอดโพงมาแล้ว ฮอดโพงมาแล้ว
เอาดูนะจ๊ะ ใครไม่เคยดูจิ้งโกร่ง จิ้งโกร่งหรือจิโป่ม
จิโป่ม
จิโป่มนั่นเอง
เอาคือเป็นตาเลิกแท้
เอา เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นไปพี่น้องจ๋า
ใช่ใช่ใช่
มาแล้วจ้า
นี่เห็นแต่ดาก
มาแล้ว นั่นนั่นพี่น้อง อ่ะ ฮะฮะ
บ่เลิก บ่เลิก
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสาวหน้าลาวสิจับมันนะจ๊ะ คอยจับมันพี่น้องจ๋า
เดี๋ยวขามันหลุด
ดูตัวเบ้อเริ่มเลย เอ็งเป้งเลยจ้ะ
<laughs>
เอ็งเป้งเลย นี่เด้อ นี่เด้อ เขาเอิ้นจิโป่มหรือจิ้งโกร่งนะจ๊ะ
เออ
นี่ เอาขวดใส่ มื้อนี้เฮาใส่ขวดพี่น้องจ๋า เอาตัวแรกแหกมันจ้าพี่น้อง ตัวแรกแหกมัน เอาถมซะก่อน เดี๋ยวไปขวยสองบาดนี่ พี่น้องจ๋า อีกขวยหนึ่ง ขวยใหญ่ ขวยใหญ่เป็นตา
เลิกแท้
เป็นตาเลิกแท้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเลิกบ่เลิกก็สิก่นคือเก่าหั่นละ สายก่นได้มื้อนี้ สายก่น สายก่น ดินก่นง่ายอยู่พี่น้อง มันซุ่มแน่อยู่ ก่นง่ายอยู่ เกือบสับเด้ ว่าหั่นสาวกีบข่อยก็เกือบสับเด้ มากับสาวกีบ
เอา พี่น้อง ก็มีสองฮู แม่นบ่ เป็นสองฮูบ่ทางขวาน่ะ
อันฮูหลอกล่อก็มีเด้อ
จักแล้ว เทื่อมีสองโต เทื่อมันเป็นคู่รัก
บ่ละ เอาอันฮูนี่ซะก่อน
ใส่เลย
ก่นไปก่นมาบ่แม่นเสีย มันโค้งพี่น้องจ๋า มันโค้ง มันโค้ง นั่นนั่นนั่น มันโค้งมันโค้ง หูมัน ย่านสับเด้อพี่น้องจ้าอย่างนี้ สาวนาลาวย่านสับมัน ป๊าด ยังไปอีกอยู่พี่น้อง
ว่าแล้วถ้าควายใหญ่
เออ เฮ้อ
สับ
สับแล้วบ่ สับแล้วบ่
เกือบ
เกือบพี่น้องเห็นตัวมันบ่ ฮ่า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  เห็นตัวมันแล้วจ้า
เออ เห็นแล้ว บ่แม่นสับขาแล้วบ่
สับขาได้นี่ โอ้ย ได้ขาเดียวพี่น้อง สาวนาลาวสับขามันขาหนึ่ง
เออ
นะ สับขามันขาหนึ่งพี่น้องจ้า มันบ่เห็นพี่น้อง เออ นี่ตัวหนึ่งหะละ ในขวด พุ่น พุ่นขวยหนึ่งค่ะ พุ่นขวยหนึ่ง เดี๋ยวไปก้นขวยนั่นบัดนี้ อีกขวยหนึ่งพี่น้อง ขวยหนึ่ง ขวยหนึ่ง เอา อยู่ไสเหรอสาวกิบ
อันนี้มันอั้นอยู่นั่น
นี่บ่
เห็นบ่ ขาวๆนั่น ขาวๆนั่นน่ะละ โชกไป
นี่บ่
บ่แม่น แม่นบ่ บ่แม่น นี่ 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 นี่
นี่ เอาคือเป็นจังซี่
แม่นบ่ล่ะ
ฮู้หยังคือเป็นจังซี่
ใส่มันไปใส่
โอ้ พี่ พี่ พี่น้องจ้า มันงอกแงก มันงอกแงก
แม่นบ่
เออ งอกแงก
ดีๆเด้อ มันสิพ้อขี้เข็บเด้
เออ ระวังตัวพี่น้อง ก้นขี้โปม เอ้า คือว่าจังซี่
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ย อ้าว โอ้ย พี่น้องจ๋า
อีหยังล่ะ
อยู่มอโพด มันอยู่มอโพดพี่น้อง นั่น หัน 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 โอ้ย มันอยู่มอโพด
อ้าว
โอ้ย บ่สับกะบุญแล้วอีหล่า
<laughs> มันคืออ่อนขวยใหญ่แท้
อ่อนขวยใหญ่เป็นตะเลิกนะพี่น้อง หากิน
จังไดจังโดดดองโลด
โอ้ย เกือบสับ แม่เกือบสับตูดตะอีหล่าเอ้ย เอาถม เดี๋ยวไปฮู้ไหม เอาอีกจักฮู้นะพี่น้อง จักฮู้
นี่สิไปแฮงได้ล่ะ กว่าสิสับ คือจังว่าหั่น
อันป่าหญ้าเขาเจ้าพร้อมเด้อ อย่าปากเด้อนี่เด้อ เขามาลักลอบ เออ พี่น้อง มันบ่หลอก เห็นบ่พี่น้องจ๋า พี่น้อง หัน หัน หันโตมันนั่น
กดลง นั่น 2 บาทพอ
2 บาทมันบ่เลิกพี่น้องจ๋า
หัน เขาก็อุ่นใหม่ๆ เออ
เบิ่งดู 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 เบิ่ง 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 สาวนาลาวสิดึง ดึง
นี่ขาหลุดเด้
โอ้ย มันแสบอยู่ขามันเด้อพี่น้องจ๋า อึบ โอ้
แบบ
ตัวแม่พี่น้อง บ่ใหญ่ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดขาขาดเด้ ขาเพิ่นขาดอยู่จังเก่าเด้อพี่น้องนี่
แบบตื้น
ขวยนี่แบบผู้เย่
คือดี
ก็ขวยบางหันนี่ เอาเต็มนี่ก็สิเมือดอกพี่น้องจ๋า เด้ เอา จะขวยพี่น้องจ๋า อ่ะ พี่เด้อ ขวยอยู่ทางพี่เด้อ
ใส่ละทางไหน
พี่ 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 นี่มันมาทาง เอาตัวแม่พี่น้องจ๊ะ ตัวแม่ ตัวแม่ตัวผู้ ตัวแม่มันสิโตน้อยๆ ปีกสั้นนะ
เอาถมให้เพิ่นนำ
ถมก่อนพี่น้องจ๊ะ
มีแต่ฮอยกลนเด้พี่น้อง จักผู้ใดมากลนไว้ บักหลายหนึ่ง
เปิดดินออกก่อน
เห็นแล้วบ่
พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ
โอ้ย โฟกัสใบหญ้าอีก
สำเร็จไปอีกตัว เห็นบ่พี่น้อง
เห็นแต่ขา
สักดากออกตอกอยู่นี่
เออ บ่เลิก บ่เลิก
บ่เลิก บ่เลิก
บ่เลิก
ควายนี่ สิดีแน่ สิดีแน่ จับค่อยๆ หม่องแซบอยู่ขา วู้ เอาม้วนไปหน้าพี่น้อง ม้วนไปหน้า
ทางใดล่ะพี่น้อง
โอ้ พี่น้องผู้ใดเฮ็ดหน้าล้อมลอยอยู่พี่น้อง
มันคือเอาหัวออกมาตัวนี้
มันเอาหัวออกมาพี่น้องจ๋า
แม่นหัว
มันสิอยากกัดเฮานะ
แม่นหัว
เอ้ย
หัวขี้โปมหรือหัวขี้เข็บ เบิ่งดีๆ เด้อ
สาวนาลาวสับขามันอีกเหรอพี่น้องจ๋า
เอา
สับขามันอีกเหรอ อันบ่ได้ไปก้นไก่นะพี่น้อง
หากลนำร่องงั้นเหรอสั้น
น้ำเลาะบ้านนี่ล่ะ
โอ้ ได้หลายแล้วเด้
หลายล่ะ พอทอดล่ะ ทอดหน่อยนึง ทอดหน่อยนึง ใส่รสดีเข้มๆ จักหน่อย
เออ
เข้มๆ จักหน่อยพี่น้องจ๋า
เอา
โล่งดีเลย
เรียบโล่งดีเลย เอาค่อยๆ เนี่ยเหรอ สับเหรอมั้งน่ะ
เอาโห จกบ่
อย่าฟ้าวจก เอาขึ้นแต่อันนั้นแท้
โอ้ย
เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
เอามา มา มา เออ พี่น้องจ๋า เป็นได เห็นไป เห็นไป เห็นโตไป หันละ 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 เห็นตะขาต้องลองอยู่นี่พี่น้อง เบาๆ นะ
บ่เลิก บ่เลิก
เบาๆ มาอีกหนึ่งตัว จัดอีกหนึ่งตัวจ้ะ
เอา
ได้อีกแล้วพี่น้องจ๋า เออ สาวนาลาวคอยก่อนเด้อ ขาสิหลุด ขาสิหลุด โอ้ ขาหลุด
ว่าแล้วว่าค่ะ เอาเปิดหูออกอีกได้ไหมเนี่ย
เออ
ได้บ่ เออ
ได้ บิ๊กไซส์จ้า
ขาหลุดล่ะ
ขาหลุดพี่น้อง
หม่องแซ่บ
หม่องแซ่บ สาวนาลาวสิเอาขามันนำ ได้ ได้ น้ำมันออกเลย
ค่อยๆ ฮอดโพงมันน่ะ
โพงแล้วบ่ ยังอะ เป็นสัตว์ กูยังหวาดระแวง
เอามันคือแหงนขึ้น
มันคือแหงนขึ้นบาดนี้ เฮา นี่ แนวใดนี่ หลอกล่อบ่
ทางใดล่ะ
พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เอามา เอามา เอามา
กี่เดือนก็ต้อง
เทิงขี้ไก่เดือน มาแล้ว
บ่เลิก บ่เลิก บ่เลิก
บ่เลิก ควายนี่ปัง
แต่ว่าหลอกล่อเก่งว่าควายนี่
เออ ควายนี่หลอกล่อ น้องจ๋า
อ่ะ โทรไปเพิ่นเนาะ
พูดอะ วี ดินโพน
อย่าเฮ็ด อย่าอันนี้ อย่าสกแฮง บอกแล้วว่าอย่าสกแฮง ค่อย
ๆ พี่น้อง พี่น้อง บ่เลิกพี่น้อง
นั่นๆๆๆ
มาแล้ว มาแล้ว
บ่เลิกเด้พี่น้อง
บ่เลิก
จิโป่มบ้านสาวนาลาวนี่ บางหม่องข่อยเบิ่งเอ้ย บางหม่องสุดแขนก็ยังบ่ได้อยู่เนาะ
แม่น ปังปุเย่ เอา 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 มันกัดเจ็บอยู่เด้อพี่น้อง แข้วมัน มันบ่มีพิษดอก แต่มันกัดเจ็บอยู่ พี่น้องจ๋า ได้แล้วพี่น้อง
เอา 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 โดดออกมาก่อนซ้ำ
ได้แล้วพี่น้องจ๋า ได้แล้ว
ใหญ่มองไปเรื่อยเด้พี่น้อง นำหาจิโป่มตอนนี้
ยายมองพี่น้อง ยายมองแล้ว อยู่คู่สา
เอ๋ หมดหลาย
หมด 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 เจอตัวแล้วจ้ะ จัดไปรัวๆ จัดไปรัวๆ จ้ะ
บ่เลิก บ่เลิก
ฮอดเที่ยงพี่น้องจ้ะ นะ พอแล้วจ้า แนวแซ่บของเฮา
เออ
อีสานบ้านนอกตามฤดูกาล โอ้ บ่ได้ใส่ขี้ยากเลย
เออ สับแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย สับดากออกนิดนึง
สับดากเลย สาวยุ้ยนี่เป็นคนกลจกจกจก
เอา อ๋อ พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว
ใกล้ความฝันแล้วบ่ โอ้ย อันนี้เลิกแฮงเด้อพี่น้อง บ่ได้ให้ถ่ายเบิ่งเด้อพุ้นน่ะ สุดเกือบสุดแขนสาวหน้าลาวพุ้นน่ะ
สุดแขนเลยพี่น้องจ้า
เอาไปเอาขึ้นมาได้บ่ล่ะ
โอ้ย ขึ้นมาได้บ่เนาะ มันถีบได้อันนี้
เอาก็เปิดทางขึ้นไงแม่
มันเลิกพี่น้องจ้า
เออ พุ้นน่ะ
สาวหน้าลาว
อ๋อ หัวบ่เห็น เลิกหลายจนว่าสุดแขนเด้อพี่น้องอยู่เด้เออ
พี่ โตแม่โตแม่ไข่เต็มท้องเลยพี่น้องจ้า
เอา สู้บ่ถอยคือกันที่แดดว่าสันเด้อพี่น้องเอ้ย ค่อยๆว้า
พี่น้องจ๋า
เห็นแต่ปีกมันน่ะนะ
บ่สับจ้าตัวนี้บ่สับ
เออ
รู้ราจ้ารู้รา
รู้รา
ตัวแม่ แถวนี้มีแต่ตัวแม่มา มาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
โอ้
นั่น
ยเห็นบ่ล่ะพี่น้องเอาบ่โฟกัส
อ่ะ เอาโฟกัสให้เพิ่นแน่โฟกัสให้เพิ่นแน่
โอ้ยมันบ่โฟ
อ่ะอ่ะ
อ่า
เป็นไดพี่น้องจ๋ามันสิได้พ่อขัวแล้วเด้พี่น้อง
ตากแดดตากน้ำสิได้เครื่องขวดแล้วพี่น้อง ตายละสาวนาแล้วมื้อนี้เออ
มาแล้วพี่น้องจ๋า
กลเมื่อยว่าสั่นเลิกเด้อแถวนี้แถวนี้พี่น้องแถวนี้เลิกแถวนี้เลิก
เอาสาวเก็บมันคือเอายากแท้ละ
แน่แม่นขาขาดแล้วบ่
ก็สิได้เย็บขามันอีกตัว
ได้ละไป
มาแล้ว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 โอ้ย
ขาดถิ่มซ้ำ
มันดิน
เออ
ตามสิได้พี่น้องเด้อตัวละ2 บาท
ซื้อกินตัวละ2 บาท
แม่ค่ะเขาขายนี่ตัวละ2 บาทโพแล้วพี่น้องจ๋าโพแล้วโพแล้ว
เออน่ะ
เห็นบ่
เออปีกดำๆเออ
หากินมันพี่น้องมื้อนี้หากินมันแน่อยู่
เออ
คุณตัวใหญ่ตัวอ้วนอุ๊ย
ขา
อันขามันอยากหลุดง่ายง่ายเด้อพี่น้องมันอ่อนแอเช้าน่ะเราเก็บขามันก็มันแซ่บค่อยก็แซ่บพอแล้วพี่น้องจ๋าเมื่อยแล้ว ได้ประมาณ50ตัว50ตัวเขาขายตัวละ2 บาท100หมู่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
สาวนาเล่ากับสาวกิบพ่อสักวันเมื่อยไปขัวไปขัวกินเฮ้าพี่น้องจ๋า